โอ้ย เบานะจริงๆรถเบามากเลยตูดโด่งๆนี้จริงๆขากูถึงแล้ววะ เอาจริงแล้วขาถึงอะ ถึงอะ ฮะ ตรงเนี้ยนะ ถ้าเกิดสูงๆนี้ไม่ได้นะเขาเรียกเบาะขนมปังวะ <laughs> ย้อนยุคนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านครับผมเอก SOULTRUCK ครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศสักหน่อยฮะปกติก็จะดูในสาย4ล้อนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ย ลองเปลี่ยนแนวดูบ้างจริงๆก็พยายามไปทุกๆที่แหละส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเป็นสายมอเตอร์ไซค์2ล้อเนี่ยก็จะไปของ MRX ก็ส่วนใหญ่นะครับแต่วันนี้ฮะไม่ได้ไปเฉพาะ MRX อย่างเดียวมีร้าน เขาเรียกว่าเป็นสายออโต้นะฮะเจ๋งๆมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันเหมือนกันและที่สำคัญวันนี้ต้องขอกับทางเจ้าของร้านเขาด้วยว่าช่วย test น้ำมันให้หน่อย เพื่อนๆทางบ้านถามมาบอกว่าเฮ้ย LayR มีมานานแล้วพี่ผมอยากจะใช้มอเตอร์ไซค์เหลือเกินไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันก็เปิดควบคู่กันมาตั้งแต่ ดีเซล เบนซินมอเตอร์ไซค์เนี่ยมารวมกันเลยแต่ไปโดดเด่นทางด้านดีเซลเพราะตัวผมเองอยู่สายดีเซลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยทำให้กับน้องๆหลายๆท่านที่มีมอเตอร์ไซค์ อยากใช้แต่ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าหรืออาจจะรู้แต่ยังไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าสรรพคุณหรือสมรรถนะมันเป็นอย่างไรวันนี้ครับผมก็เลยมาที่นี่เลยนี่ร้านนี้ฮะ93 Racing ครับอยู่ลาดพร้าวนะอยู่ลาดพร้าวเห็นไหมฮะ ร้านนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเขาจะทำเกี่ยวกับรถออโต้ ส่วนใหญ่เลย แล้วก็มีผลงานนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถ circuit สาย drag นะฮะแล้วที่โดดเด่นเลยก็คือเจ้าคันนี้ฮะ Aerox ซึ่งคันนี้ ต้องบอกก่อน คันนี้เป็นรถที่เคยมีเทอร์โบฮะเป็นเทอร์โบไดฮัตสุนั่นก็คือของมิล่านั่นเองแต่ทำไมก็ถึงเอาออกเพราะอะไรหรือว่าเปลี่ยนเป็นสายประกวดไปแล้วหรือยังไงฮะวันนี้เดี๋ยวมารู้จักกับเขากันและที่สำคัญได้ทดสอบกับ LayR ด้วยเป็น LayR M ฮะตัวนี้เป็น Fully Synthetic สำหรับออโต้ 100% รับประกันได้ ดีแน่นอนฮะ เดี๋ยวไปรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยฮะ เอาละครับนี่อยู่ข้างๆหมดแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหนี่เจ้าของร้านหล่อด้วยแนะนำตัวเองกับเพื่อนๆทางบ้านหน่อยชื่ออะไรฮะ
ชื่ออ้ำครับผม 93 Racing อ้ำ
อ้ำ 93
ครับผม
เดี๋ยวก่อนที่มาที่ไปครับว่า93มาจากอะไร
เมื่อก่อนผมอยู่ลาดพร้าว93ร้านแรกเลยครับ
ร้านแรกนี่เปิดร้านมากี่ปี
ร้าน เปิดร้านมาน่าประมาณ4 ปีแล้วอันนี้ร้านที่4แล้วเพราะว่าผมโดนย้ายมาเรื่อยเพราะมันอยู่ในหมู่บ้านไง
4 ปี อย่างนี้เรียก4 ล้านไหม
4 ร้าน
เฮ้ย
ใช่ครับ
โอ้โหเปิดมา4 ล้านใช้การลงทุน4 ล้านเลยนะครับ4 ล้านในนี้คือย้ายมา4ที่
ใช่ ย้ายมา4 ที่แล้ว
เนื่องจากอะไร
สิ่งแวดล้อมมั่งแล้วก็มันอยู่ข้างบ้านคนอะไรเงี้ยเขาจะฟ้องร้อง
โอ้แล้วมอไซค์ต้องเบิ้ล
ใช่ครับทำเครื่อง
ธรรมดาฮะมอไซค์ต้องเบิ้ลอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วจับพลัดจับผลูยังไงเมื่อก่อนทำอะไรฮะถึงได้มาอยู่ในวงการมอเตอร์ไซค์เรา
แรกๆอะผมทำท้ายสั้นพี่ท้ายสั้น
ไททันคือรถรุ่นอะไรยังไงฮะ
แอร์ล็อกอย่างเดียวเลยพี่ท้ายสั้นที่ว่ามันจริงๆมันจะมีตูดแบบเนี้ย ผมก็ตัดโครงตัดท้ายทำโช้คเดี่ยว แรกๆเลยนะใช่
อ๋อ ปกติอ่ะเพื่อนๆทางบ้านเดี๋ยว
ครับ
Aerox ถ้ามาเดิมๆจะเป็นโช้คคู่อันนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
โช้คคู่ เนี่ยเดิมๆเลยพี่
อ่ะดูนี่ เดิมๆเนี่ย
ใช่
มาประมาณนี้ Aerox นะฮะก็คือเป็นรถ155ซีซีเหรอ หรือร้อยอะไร
105ครับ
เหรอเฮ้ยมันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ
105เดิมๆก็154วาล์วละ
เป็นสีวาล์วด้วย
ใช่
ที่ใช้กันอยู่ในท้องถนนทุกวันนี้
แล้ว ก็จะมี VTEC อ่ะมี VVA เปิดเทคตอนรอบ6,000ด้วย
เทคนี้นี่คือวาล์วแปรผัน
ใช่
อ๋อเขามีด้วยเหรอ
มีพี่เดิมๆก็มีมาเลย
นี่คือยามาฮ่านะครับเป็นยามาฮ่านะฮะที่มีวาล์วแปรผันด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ผมเองก็ต้องบอกนะความรู้เรื่องมอเตอร์ไซค์อาจจะแบบกลางๆไม่ถึงขนาดว่าเก่งมากก็ต้องถามทางเจ้าของอู่เขาด้วย
ครับผม
นะฮะนี่ฮะแล้วอ้ำเอง
ครับผม
เปลี่ยนจากโช้คเดิมเนี่ยนะเนี่ยโช้คเนี้ย
ครับมาเป็นโช้คเดี่ยวใช่ครับ
โช้คเนี้ย
ใช่ครับ
มาเป็นโช้คคู่ไอ้โถโทษโช้คเดียว
โช้คเดี่ยว โช้คเดี่ยวแบบนี้
ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะ มันก็สวยนะ
ทรงรถมันเป็นทรงสปอร์ตนะพี่
ใช่ใช่
แล้วทีเนี้ยมันก็จะมีคนที่เขาแบบชอบดัดแปลงเขาเลยลองมาทำเป็นท้ายสั้นดูมันจะออกเป็นแนวบิ๊กไบค์ไปเลยพอมันเป็นโช้คเดี่ยวใช่
จริงจริง เหมือนแนวแบบสไตล์อะไร ADV ไหม
เราก็ up ใช่ up ไซส์ยางขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็อะไรประมาณเนี้ย
เดี๋ยวกันนะถอยมาคู่เดี๋ยวกันอันไหนเดิมๆเนี่ยคันไหนเนี่ย
เดิมๆแบบนี้เลยพี่
อ๋อเดี๋ยวกันนะ แกต้องอยู่ฝั่งให้เห็นนะเว้ยคืออย่างนี้จากยางไซส์เดิมอ้าวพี่ว่ามันก็ใหญ่อยู่แล้วนี่
อันนี้เปลี่ยนไซส์แล้วพี่ถ้าไซส์เดิม
อ๋อเปลี่ยนไซส์แล้ว
มันจะเล็ก
เล็กๆเลยเหรอประมาณสักเท่าไหร่ไม่รู้
ๆนั่นข้างหน้าเล็กๆ
อ๋อ
140
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นนี่เบอร์อะไร
อันนี้140เหมือนกันอันนี้เป็น150แต่นี่เป็นทิมสันมันจะแลดูอ้วนๆหน่อย
มันจะดูเขาเรียกยางสปอร์ตถูกไหมเป็นยางแนวสปอร์ตอ๋อแล้วมันใส่ได้จริงๆใหญ่กว่านี้อีกไหม
ใช่ครับยางสปอร์ต ได้สูงสุด150เลยพี่
150อันนี้ไซส์เท่าไหร่นะขออีกที
ใช่ 140ตัวนี้
50เท่าตัวนู้นปะ
ใช่ตัวนี้ครับ
หน้ากว้างดูหน้ากว้างเท่ากับตัวนู้นอะหน้ากว้างเห็นปะ
ใช่ ใช่ครับ
เนี่ยประมาณนี้นี่คือสามารถใส่ได้ถึง150ซึ่ง
150
ถ้าเปรียบเทียบ150ก็ประมาณพวกรถที่เป็น150 cc ที่เป็นสมัยยังไงอะ NSR อย่างเงี้ยเหรอประมาณนั้นใช่ไหม
ประมาณนั้นแต่นี่มันจะเป็น14นิ้วพี่จะเป็นพวกเข้า X Max
X อ๋อ X Max Forza เข้าใจอยู่
ใช่ยังใช่ครับใช่
นะฮะดัดแปลงเปลี่ยนเป็นโช้คเดี่ยวแล้วการใช้งานของรถมันจะเพี้ยนไปไหมฮะ
เหมือนเดิมเลยนะพี่ การใช้งานคือเหมือนเดิมเลยแต่ว่ามันจะมีเรื่องที่ว่า ความแรงสั่นมันจะขึ้นมือนิดหน่อย
มันจะสถานขึ้นมือ
ใช่เพราะว่าแรงสั่นเครื่องนะ
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าปกติเนี่ยมันอยู่ข้างหลังเนี่ยพอโช้คเดี่ยวมันจะใช่ข้างหลังก็มีแค่มีแรงสั่นเครื่องขึ้นมือนิดนึงแต่การใช้งานขี่เทโค้งปกติทุกอย่างเลย
อ๋อมันจะซับเอาไว้ ไม่มีผล
ไม่มีผลผมเคยไปเทโค้งเขาค้อกันมาแล้ว
เห็นว่าทำ circuit ด้วย
ใช่ครับ
circuit แล้ว circuit เป็นโช้คคู่หรือโช้คเดี่ยว
เป็นโช้คคู่เพราะเขาจำกัดให้เป็นโช้คคู่
อ๋อห้ามแปลงอะไรประมาณนี้
ใช่ ใช่
นะฮะแล้วตำแหน่งการวางโช้คฮะท่านผู้ชมต้องมาดูตรงนี้ก่อนปกติโช้คมันจะตั้งแบบนี้ระยะมันอยู่ประมาณนี้ถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
คราวนี้เนี่ยพอเป็นโช้คคู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปตั้งเดี่ยวอย่างนั้นไม่ได้
ใช่
มันจะต้องซับให้เป็นโช้คนอนแล้วเรื่องของ
นอน ใช่ครับ
ระยะหรือว่าความยาว
ระยะยุบ ต้องวัดหมดเลย
หรือว่าค่าสปริงต
ใช่ครั้บ
องใหญ่ขึ้น
ใช่ครับ
ใหม่หมดเลย
ไม่หมดเลยเคยทำตรงตั้งตรงกลางแล้วแบบพวกแข็งมาก
โอ้ เป็นไง แข็งเลย
แบบดึงคืนต้องแบบนี้อย่างเดียว
ใช่เพราะว่าจากคู่เนาะมันเป็นอันเดียวมันก็ต้องความหนาความแกนอะไรเนี่ยแกนต่างๆใหญ่โตขึ้นหมดเลย
ใช่ ใช่ครับ
จากแกนเดิมมาไปดูในแกนเดิมกับสปริงเดิมมาเล็กนิดเดียวเองเห็นปะ
จริงๆมัน
เห็นไหมฮะ
ออกเป็นรถแม่บ้านไงเขาทำมาจะเป็นทรงเป็นสปอร์ตผมก็เลยแปลงใหม่
เห็นไหมเล็กนิดเดียวเองคราวนี้พอเปลี่ยนครับท่านผู้ชมฮะเห็นไหมฮะ ค่าสปริงความโตเปลี่ยนไป กระบอกขอโทษนะแกนโช้คใหญ่ขึ้นเพราะว่ามันต้องให้เหลืออันเดียว
ครับผม ใช่
แต่ไม่มีผล
ไม่มีผลพี่เทโค้งได้ปกติเลย
เอาแล้วอย่างนี้ ต้องลองไหมต้องลองไหม
ลอง
ลองสับลองเปลี่ยนไหมว่าต้องเป็นยี่ห้อนี้
อ๋อลอง
กับแกนเบอร์นี้
เวลาเป็นเปลี่ยนยี่ห้อเปลี่ยนก็เรียกว่าเปลี่ยนสเปคโช้คอะพี่มันจะมีผลแค่เรื่องแรงความหนืดกับความแข็งกระด้างนิดหน่อย
อ๋อไม่ได้มีอะไร
แต่ว่าการใช้งานไม่มีผลเลยครับเพราะว่า
อ่ะแล้วทางด้านเครื่องยนต์เป็นยังไงฮะสำหรับ Aerox
เครื่องยนต์ มันเป็นรถจริงๆรถมันเป็นเครื่องที่แรงมากนะสำหรับ
มันก็4 วาล์วแล้วนี่
ใช่แต่ว่ามันติดตรงที่ว่าไอ้หลอกเนี้ยทำมาโครงใหญ่
อืม
แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยจะใหญ่กว่าพวกคลิกพวก PCX เขามันก็เลยแบบว่าออกตัวอาจจะหน่วงเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยพี่เพราะด้วยรถที่ว่ามันมีโหลดที่มันเยอะกว่า
เปรียบเทียบท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับสาย
ใช่ครับ
Honda
ใช่
Aerox Yamaha ตัวนี้มันก็จะไปอยู่ประมาณกับ PCX
PCX คลิก
CC อะนะ
ใช่ครับ
มันจะไปอยู่กับ PCX
ครับ
แต่น้อยกว่า X-Max น้อยไปกว่า
ใช่
Forza
ใช่ครับ
เพราะ CC มันต่างกันมันจะอยู่ประมาณ PCX ก็คือ
ใช่ใช่ครับ
150ราว 150 155 ประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแต่แล้วความต่างระหว่าง PCX กับ Aerox
คือ
เรื่องเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ ก็ Aerox จะได้เปรียบเรื่อง VVA
ไอ VVA อะไรเนี่ยมันเป็นยังไงพอมีอารมณ์อะไรให้พี่ดูบ้างไหม
V10 ใช่ก็คือ วาล์วแปรผันพี่แป๊บนึงนะ หา
เดี๋ยวนะ
ฝาให้ตัวดิที่มี VVA
เดี๋ยวดู ขอดูวาล์วแปรผันหน่อยนี่ฮะ
นี่พี่
นี่มานี่มาใกล้
ประมาณนี้
นี่ท่านผู้ชมฮะตัวไหนที่เขาเรียก VVA ครับ
ตัวนี้พี่ตัวนี้
วิ นี่มันเป็นกระเดื่องแคมเหรอหรืออะไร
กระเดื่องแคมจะมีทั้งหมดสามลูกเบี้ยว
ซึ่งเป็น PCX จะไม่มี
ไม่มีมีแค่2ลูกเบี้ยวพี่ก็คือ
อ๋อนี
ID 1ไอเสีย 1ใช่ไหม่
ตัวนี้แคมเข้าไปกัน
ร้านนี้จะมี VVA ขึ้นมาหนึ่ง
อ๋อเหมือนเมื่อวานที่เราไปไททัน
ใช่
ตัวไมเวก ที่บอกว่าเหมือน วีเทคอ่ะ
ใช่
มันจะมีตัวกลางขึ้นมาอีกอันนึงซึ่งองศาจะสูงกว่าเขา
ใช่ครับ ใช่เปิดองศาสูงกว่านิดนึงแล้วก็เปิดนานกว่า
ซูมเลยซูมหน่อย เนี่ย
เฟิร์สขอ solenoid อันหนึ่ง
เดี๋ยวเอา solenoid ทำให้ดูเดี๋ยวเราจะทำให้ดูโอ้โหวันนี้ได้ความรู้นะนี่คือ VVA นะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมก็คือ VVTi VTEC
ใช่เนี่ยแล้ว
MIVEC
มันจะมี solenoid มาเตะตรงนี้พี่รอบ6,000มันจะเตะตรงนี้เพื่อมันจะได้เปิดกระเดื่องนี้ขึ้นมา
อะไรเงี้ย ใช่
แค่นั้นเอง
แล้วมันก็จะเปิดนานขึ้น
ใช่
องศาแคม
ท้ายมันก็จะเดินลึกใช่ท้ายมันก็เดินลึกขึ้นไป
สูงขึ้น นี่เดี๋ยวเขาจะแกะ solenoid ให้
เสียงมันจะเปิดเสียงท่อมันจะเปลี่ยนเลยนะเวลาวิ่ง
ก็เหมือน VTEC กันแหละ
ใช่ใช่เหมือนพวก Honda VTEC
เปิดแล้วแป๊ ดเลยเพราะว่าเสียงมันเปลี่ยนเอาองศาแคมมันเปลี่ยนนะฮะอันนี้มันเป็นองศาอะไรเปิดรับอากาศเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ID
ไอดีอย่างเดียวไม่มีไอเสียใช่ป่ะเอาแล้วไอเสียอย่างนี้เราต้องไปทำไงเวลาโม
ใช่ครับ ก็แยง port เพิ่ม
อ๋อแยงเพิ่ม
ใช่เปลี่ยน
ให้มันออกได้ทัน
cam ให้ cam ไอเสียงมันเยอะขึ้นเลย
นะ เดี๋ยวรอสักครู่
เนี่ยครับ VVA มันจะเป็นอย่างเงี้ย
มาแล้วนี่ นี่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 
แล้วติดอยู่กับฝาแล้วก็เดื่องไอ้นี่มันจะมาเตะตรงเนี้ย ปุ๊บ
เฮ้ย solenoid ตัวนี้ควบคุมโดยอะไรอะรอบเหรอ
รอบเครื่องยนต์มัน ECU สั่งเลยพี่
อ๋อเป็นกล่องใช่ไหม
ใช่
อุ้ยระบบรถยนต์เลยท่านผู้ชมฮะ
รอบ6,000มันจะเตะ
แสดงว่า 6,000 เสร็จปุ๊บ VVA เปิดก็เหมือน VTEC เปิด
ใช่ใช้แคมตัวนี้
กระเดื่องตัวนี้ปุ๊บมันจะทำให้แคมตัวนี้
ยกนานขึ้น
ยกขึ้นไปเตะ
ใช่ใช่ครับ
วาล์วเปิดนานขึ้นองศาเปลี่ยน
ใช่ ใช่ ใช่
เชี่ยแม่งฉลาดจัดมารถ
<laughs>
นี่คือข้อดีของ Aerox นะฮะ
ใช่ยามาฮ่าก็ทำมานานแล้วพี่แต่ว่า
เอาแต่พวก XMAX ไม่มีนี่
ไม่มีใช่ครับ
ไม่มี พวก CC สูง300มันไม่มี
ใช่ตัวนี้จะมีพวก
เฮ้ยตัวนี้เจ๋งว่ะ
Aerox แล้วก็ Exciter ตัวใหม่ R15 ตัวใหม่
อ๋อ Exciter มี
มี R15 ตัวใหม่ก็มี VVA
อุ้ยอย่างนี้ถ้าเกิดว่าระบบนี้ไปอยู่ในพวก XMAX นะผมว่าแม่งอลังการเลยเนี่ย
ใช่ใช่ครับใช่
เนอะลั่นนะครับนี่คือระบบที่เขาบอกว่า Aerox เป็นจุดที่ได้เปรียบเพราะฉะนั้นการขี่ทางไกล
ใช่รอบแรก ใช่ครับ
สบาย
ทางไกลก็คือว่ารถลอยตัวแล้วเนี่ยความเร็ว120อะไรเงี้ยคันเร่งใช้ไม่เยอะเลยพี่
กระแทกได้เลย
ปล่อยไหลยาวๆไม่กิน
เพราะว่ามันมีตัวนี้ช่วยแล้ว
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วเรื่องอัตรากินน้ำมันสำหรับ Aerox
เดิมๆมันจะอยู่ที่ประมาณ32 ถึง 35 โลลิตร
เหรอ
ใช่
โอ้32 35 โลลิตรแล้วเต็มถังมันวิ่งได้กี่โลอะถ้าเกิดว่ารถเดิม
เดิมๆมัน
เราไม่รู้มันโตแค่ไหนถังน้ำมัน
ถังมันแค่4 ลิตรเองพี่ถังมันเล็กมากใช่
อ๋อ 4 ลิตรโอ้จะ 35 โลก็ โอ้เกือบ200 โลเหมือนกันนะ
แต่ถ้าเกิดว่า ไปโมชุดข้างเงี้ยให้รอบมันจัดขึ้นอ่ะมันก็จะเหลือมา27 โลลิตร
เหรอ
ใช่ไม่กินขึ้นมาอีก
โอ้ก็เอาเรื่องอ่ะ
ใช่
ก็เอาเรื่องคือไปได้สบายอ่ะชิวๆแค่ถัง4
ใช่ครับใช่
ลิตรไม่กี่บาทเอง
ใช่เดิมๆก็เติม
นะครับ
E20 ได้สบายเติมได้ทุกปั๊ม
อ่ะเอาล่ะคราวนี้มาว่าถึงเรื่อง modify ก่อนเพราะว่าเราจะพูดกันถึงเรื่องน้ำมันเครื่องด้วยคืออย่างนี้
ครับผม ครับผม
รถที่ modify
ครับ
นะฮะเราไม่ต้องว่ากันถึงเรื่องพวกนี้หรอก
ครับ
นะเพราะอันนี้คือรถที่แต่งแล้วก็รถแข่ง
ครับ
นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะนิยมเลยเขาเรียกพิมพ์นิยมของ Aerox ที่เขานิยมทำ modify ขี่กันท้องถนนเนี่ย
ครับ
ขี่มันๆทำอะไรบ้าง
ทำเครื่องพี่อัพเครื่อง
มียังไงฮะต้องอะไรฮะมา
ก็จะมีพวกลูกสูบอะไรพวกนี้พี่
นี่เลย ดูได้นะอะไรดูได้บอกอะไรดูไม่ได้ไม่
ได้ ดูได้หมด
ดูได้นะฮะอ่ะมา
ใช่ เดี๋ยวแบบนี้หรือว่าจะเดี๋ยวดูชุดนี้ดีกว่าเฟิร์สพี่ขอชุดนั้นหน่อย66พี่ว่าวาง
ดูชุดไหน ก็คือรุ่นอะไร6ชัก5เหรอ
ชักเดิมก็ได้พี่ชักห้าก็มี
หรืออะไรอ๋อชักเดิม นี่เดี๋ยวเราจะพามาให้ชมนะครับว่า เขาเรียกว่าทรงนิยม เขาต้องโมแบบไหน ของ Aerox
ใช่ นี่พี่
นั่งได้มา
เดิมๆมันจะเป็นลูก58 58 มิล
ไหนฮะลูกเดิมมีป่ะ
ลูกเดิมมี
อันนุนป่ะใช่ไหม
ลูกเดิมอยู่ในตู้เฟิร์ส
ไม่ใช่ เดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวให้ชมมันก่อนนะฮะโอ้โหนี่ เจาะลึกนะเสา Aerox นะฮะ
ครับ
เฮ้ยดีว่ะมี VTEC เฟี้ยว
ใช่พี่
เนี่ยโต๊ะมานั่งก็ได้โต๊ะมานั่งก็ได้โต๊ะมานั่งก็ได้เรามีเก้าอี้เนี่ยเก้าอี้เล็กเรา
ลูก
นี่ไงเก้าอี้เราเอาเลย
ได้เลย
ชิวๆมาเอาขอบคุณมากครับ
นั่งมาพี่ เดี๋ยวผมเอาลูกเดิมให้ดู
มาเดี๋ยวให้ชมกัน
ลูกเดิมนั่นแหละมีปะ มา
นี่คือ เสื้อเขา
ใช่ครับอันนี้เสื้อเดิมๆมันจะไม่มีน้ำเยอะขนาดนี้พี่น้ำจะมีแค่นี้เอง
ฝาเขา
อันนี้คือลูกเดิม
อุ้ย
เสื้อเดิม
อ๋อนี่ไง
แค่นี้เอง
อุ้ยมันจุ๋มจิ๋มมากเลยอ่ะ
<laughs> จุ๋มๆแล้วเป็นหัวหลุมด้วยนะ
มันเล็กมากเลยอ่ะ เป็นหัวหลุมเห็นนะ
ใช่ครับ
แต่มันเล็กตะมุตะมิมากแล้วยังไงต่อฮะมาโมกันยังไงเริ่มต้นจาก
ก็ ปกติผมเคยทำเสื้อเดิมนะตีปอกอะพี่คือปอกเหล็กให้มันใหญ่ขึ้นแต่ว่ามันติดตรงที่ว่าเสื้อเดิมเนี่ยมันจุน้ำได้แค่เนี้ย
เสื้อเดิมตีปอกให้ใหญ่ขึ้นก็เลยเดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือเสื้อเดิมป่ะ
ใช่เสื้อเดิม
เสื้อเดิมแล้วตีปอกก็คือปอกเหล็กข้างใน
ใช่ทำแล้วก็ขยายลูกให้มันใหญ่ขึ้นแต่ติดตรงที่ว่าเสื้อ
ก็คือต้องกลึงออกถูกไหม
ใช่เสื้อเดิมเนี่ยน้ำมันเล็กน้ำมันน้อยพี่น้ำมีแค่เนี้ย
แล้วใส่ปอกเข้าไป
มันก็ร้อน
ครับ
ผมก็เลยไปหาพวกเสื้อเซรามิกมาที่มันบรรจุ
อุ้ยนี่มันใหญ่เลยนะเนี่ย
ใช่แทงน้ำมันจะใหญ่กว่า
อ่ะดูความโต นี่มองจากตรงนี้ เห็นไหม
ใช่ครับ
น้ำที่ว่ามันใหญ่กว่ามันอยู่ตรงไหน
อยู่ในนี้พี่
อ๋ออยู่ในนี้โอ้ยอันนี้มันแทบไม่มีเลยนี่ใช่ไหมฮะเพราะว่าตรงนี้เหมือนก็เพิ่มเนื้อขึ้นมา
ใช่ ใช่ครับ ใช่ มีแท้งเพิ่มขึ้นมาระบายน้ำได้เยอะกว่าเดิม
ใช่ เสร็จปั๊บนี่คือเสื้อเซรามิกพร้อมตีปอกใส่ลูกกี่มิล
มันได้ตั้งแต่62มิลครับ60มิลถึง68มิล
โอ้โห ดูรูนะเห็นไหมเนี่ยเราเทียบกันใกล้ๆเนี่ย เนี่ย ดูดิ ถูกป่ะนี่คือของเดิมพระไหนวะคุณสับสนไปหมดแล้วนะอันนี้เดิมนี่เดิม
อันนี้เดิมพี่ เดิมอันนี้
อันนี้คือ
แล้วอันนี้ลูกแต่ง
โอ้ลูกก็ผิดกันแล้วอ่ะ
ใช่ครับ
นี่ฮะนี่เลย แล้วคราวนี้เรื่องความร้อน
ความร้อนครับ
ลูกโตความร้อนแน่นอนแล้วทำไงอ่ะ
ก็เปลี่ยนไปใช้เสื้อตัวนี้
อ๋อ
ที่น้ำเยอะขึ้นแล้วก็ทำฝาให้ระบายได้ไวขยายวาล์ว
นี่คือฝาเดิมเอ้ยขอโทษ
อันนี้ฝาแต่งพี่
นี่ฝาแต่งฝาเดิมมีไหม
มีฝาเดิมไหมฝาแต่ง
เดี๋ยวให้ดูนะฮะนี่ภายในของเครื่องยนต์ของ Aerox นะ Aerox
วาล์วเดิมมันก็จะเล็ก
นี่ฮะท่านผู้ชมครับนี่คือฝาเดิมของเขา เรากล่าวว่าถึงเรื่องความร้อนแล้วนะ
ใช่ครับ
คราวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องเอาฝามา modify
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะได้ไม่ร้อนสะสมโดย
อัตราส่วนการอัดอะไรต้องได้แล้วก็พวกเรา โฟอากาศต้องดี
นี่คือฝาเดิมมันจะเป็นลักษณะนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่คือฝาใหม่มันต่างกันยังไงครับ
ก็คือซีดีเบ้าฝาต่างกันนะพี่ เราวัดตามขนาดลูกวัดตามอัตราส่วนการอัดแล้วก็ วาล์วใหญ่ขึ้น
แล้วรูเนี่ยเพียบเลย
อันนี้รูน้ำครับ
อันนี้มันไม่มีปะ
ใช่ใช่มีแบบมันมีแค่
มีแค่นี้เหรอโอ้เราก็ขยายรูน้ำอีกเหรอเอาแล้วนี่คือยังไงฝานี่คือของอะไรอ่ะ
นี้ ใช่ครับรูเดิม ใช่ครับ อันนี้เป็นฝาสร้างเลยพี่
โอ
จากพวก้มาเลอินโดอะไรพวกนี้
ย สร้างใหม่เลย
ใช่ครับ
เอ๊ะโอ้มันต้องทำถึงขนาดนี้เลยนี่หว่า
ใช่
นะครับ
เป็นฝา CNC อะไรพวกเหมือนที่เขาพวกเวฟเขาทำกันอ่ะใช่
แล้ววาล์วโตขึ้นไหม
วาล์วโตขึ้นครับ
จากเดิม
อันเดิมมัน18แล้วก็ประมาณ20อันนี้มัน20 23อ่ะ โตขึ้นสอง
โอ้เพิ่มมาอย่างละ 2 มิล
ใช่ครับ
โอ้2 มิลถือว่าเยอะนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเวลามันระเบิดอ่ะมันเร็วอ่ะ
เยอะอยู่พี่ ใช่ใช่
มันเร็วมันเยอะนะครับ2 มิลถือว่าเยอะมากและคราวนี้พอมันมาเป็นชุดนี้เสร็จปั๊บเนี่ย
ครับ
ซีซีเพิ่ม
เพิ่ม
จากเดิมเป็นจาก155
105มันจะกลายเป็นประมาณ200 204
มันใช้งบประมาณเยอะไหม
ถ้า step ลูก60นะแต่ขยับจากเดิมมา2 มิลอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ12,000
อุ้ยเราก็นึกว่าจะแพงเห็นแม่งเปลี่ยนทั้งเสื้อทั้งฝา
ถ้าแต่ถ้าเป็นลูกใหญ่ๆเงี้ยมันก็อยู่ที่ประมาณ20,000กว่าบาท
ก็ยังได้อยู่
ใช่ครับคือมาครบนะพวกมีพวกลิ้นเร่งด้วยครับพี่
นี่ 20,000 กว่าบาทมีอะไรบ้าง
ลิ้นเร่ง มีลิ้นเร่ง
มีลิ้นเร่งหนึ่ง
มีก้านสูบ
โอ้ยได้การด้วยเหรอ
ใช่ครับก้านฟอส
เอ้ยอุ้ยการเบาด้วย
แล้วก็พวกแคมแล้วก็หัวฉีดพวกเนี้ย
ในเมื่อ modify รถมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เรามาถามเรื่องน้ำมันเครื่องบ้างควรใช้น้ำมันเครื่องแบบไหนฮะยิงออโต้
น้ำมันเครื่องใช่ไหมพี่ ต้องการใช้น้ำมันเครื่องที่แบบว่า ร้อนถึงขนาดแบบว่าน้ำมันเครื่องมันร้อนแล้วอ่ะมันยังมีความเหนื่อยความหล่อลื่นของมันอยู่ที่
ยังลื่น
ใช่
คุมอุณหภูมิได้ดี
ใช่ครับ
ร้อน
ใช่
ก็ยังอยู่ได้เพราะว่ารถมันออกทริปใช้ทุกวัน
ใช่ ถูกพี่เพราะว่าผมเน้นแช่กันอยู่แล้ว
เน้น fully ไหม
อ่าได้ก็ดี
หรือว่าไม่ต้อง fully หรือว่าจะต้อง fully
ได้ทั้งสองอย่างเลยพี่
ได้สองอย่างเฮ้ยไปหยิบมาได้เนาะมา พี่มีแนะนำครับวันนี้ฮะนั่นคือ LayR M นั่นเองฮะนี่เลย
ครับผม
ตัวนี้นะครับเป็น Fully Synthetic 5W40 ครับ API SP ตัวล่าสุดของเรานี่แหละนะฮะและอีกตัวหนึ่งฮะสำหรับ งบน้อยหน่อยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนถ่ายได้เร็วขึ้นแต่เป็น
ครับผม
premium synthetic นั่นก็คือตัวนี้ฮะ 15W40 ครับรับประกัน2ตัวนี้เลยสำหรับสายออโต้นะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็น fully นะฮะ 5,000 กิโลเมตรเปลี่ยนถ่ายทีสำหรับเปลี่ยนถ่ายเร็วหน่อยใช้ประจำทุกวันก็นี่ฮะตัวพรีเมียม 3,000 กิโลเมตรเปลี่ยนถ่ายครับวันนี้อยากจะมาให้อ้ำช่วยทดสอบมันหน่อย
ได้ครับพี่
ว่า feeling เนี่ยสำหรับรถควรใช้อะไรแบบไหนยังไง
ได้
นะครับผมนี่
แต่ผม test กับรถทำ modify เครื่องพี่คันนี้มันแต่ว่าเครื่องมันซิ่ง
อ่ะ เดี๋ยวมาเหลาเลือกคันนี้ก่อนเขาบอกว่า test กับรถ
ครับผม
modify เครื่องอ่ะนี่มันรถเดิมนี่คุณ
ครับผม เดิมพี่อันนี้มันเป็นรถหมก
หมกยังไงไหนเล่ารถหมกสิ
คือภายนอกเนี่ยมันจะเดิมหมดเลยมีแค่กระจกแต่งอันเดียวเอง แล้วก็มี
<laughs>
rack หลังนะ
อันนี้ไว้อะไรขนของ
ไว้วิ่งแก๊ปครับ
วิ่งแก๊ปด้วย
ครับผม
อ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกตรงโจทย์เรา
ใช่
คือรถมีของ
มีของ
วิ่งทุกวัน
ใช่
ใช้งานเยอะ
ใช่ครับ
อันเนี้ยตรงโจทย์เลยแล้วเป็นสายพานด้วย
ใช่ครับ
นะฮะไส้ในเป็นยังไงบ้าง
64 มิลพี่
64
เดิมมัน58นี่64ชักเดิม
อ๋อนี่ขับหนุกอยู่แล้ว
ใช่พี่
นะฮะขี่แบบไม่ต้องมันยับมันยังเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเราควรใช้ตัวไหนดีเป็นพรีเมียมหรือ fully ดีถ้าเกิดว่าในความรู้สึกของเราแล้ว
อ่า
ให้ช่างแนะนำกับเพื่อนๆทางบ้าน
เป็น fully ก็ได้พี่
เป็น fully ไปเลย
สำหรับรถทำเครื่องนะ
รถทำเครื่องเน้น fully
ใช่เพราะว่าวันนี้มันเปิดรอบไป11,000
แล้ว 5,000 โลใช้ไปเลย
ครับผม
นะครับเอาจริงๆมาเดี๋ยวไปดูกันถ่ายน้ำมันเครื่องเลยจ้า
จัดการเลยครับ เช็ด
การถ่ายน้ำมันเครื่องมันใช้กี่ลิตร
0.9 ครับ
0.9
ครับถ้าเกิดว่าเหลือ อันนี้มัน1
นี่
ลิตร
ต้องบอกก่อนนะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ตัวนี้มัน 0.8 นะครับแต่ถ้าเป็น fully 1 ลิตรเลยค
ครับผม
ุณก็ซื้อแค่1 ลิตรแต่เนี้ยมันต้องบวกไง
ใช่ ครับ
ใช่ไหมครับแต่ราคามันต่างกันอยู่แล้วนะครับตอนนี้ต้องบอกก่อนนะฮะเรื่องของราคาเดี๋ยวถามที่ร้านได้เลยรับประกันได้ว่าคุณ เอานะในราคาน้ำอัดลมที่คุณได้คุณภาพมาแล้วกันนะครับผมมา นี่อันนี้ถ่ายกันสดๆร้อนๆนะฮะถ่ายกันจริงๆแล้วก็ใช้จริงๆด้วย นะครับ นี่ ปกติร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดทุ่มครึ่งพี่ปิดตีหนึ่ง
ฮะ ร้านอะไรวะเปิดทุ่มครึ่งปิดตีหนึ่ง
ผมทำงานประจำด้วยไงแล้วหลังเลิกงานแล้วมาเปิดร้านต่อ
อ๋อ ช็อกเลยเมื่อกี้
จะรับลูกค้าตอนคืนอย่างเดียว
ร้านเปิดทุ่มครึ่ง เอ้าแล้วตอนกลางวัน
ตอน
คุณไม่ง่วงนอนตายเลยเหรอเนี่ย
ผมทำงาน10 โมง
อ๋อ10 โมงนะครับ
เลิกทุ่มหนึ่ง
แต่เชื่อได้อนาคตไม่ได้ทำอะไรงานประจำ <laughs> เพราะลูกค้าจะเยอะอยู่อย่างนี้ นี่ แหมอยู่ในซอยซะหน่อยนะได้ออกไปดื้อเองแล้ว
<laughs> ขับได้พี่เพราะยูเทิร์นอยู่ข้างหน้าใกล้ๆนี่เอง
ต้องให้เจ้าของคนนี้ใช้จริงทดสอบเลยฮะเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยจัดฉากหรือเปล่านั่นนี่ใช่ป่ะต้องให้คนนี้เลย
อืม นี่เจ้าของรถอยู่นี่แหละพี่
เจ้าของจัดเลยถามความ
test เลย
feeling เจ้าของเลยเป็นไงบ้าง
เพราะว่าน้องขี่ทุกวันไงมันจะรู้ว่า feeling ต่างไหม
นี่ฮะตัวนี้ก็เอาเป็น fully synthetic นะครับตัวนี้เปลี่ยนถ่าย 5,000 โลนะครับ LayR ฮะ ปกติแล้วอ่ะน้ำมันเครื่อง ถ้าเราใช้ 0.9 แล้วใส่ลิตรนึงมันจะล้นปะ
มันจะพ่นออกกองพี่
อ๋อไม่ควรนะครับ
ครับ
ไม่มีนะเหลือดีกว่าขาดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่พี่
เป็นความ
พ่นออกกองแบบแล้วทีเนี้ยกองจะตันไวถ้ากองมันจะมีน้ำมันแต่มันเครื่องนั้นเลย
0.9 คือ 0.9 นะท่านผู้ชมฮะไม่เอานะ
อืม
0.9 ใส่1 ลิตรแบบเฮ้ยเผื่อไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่รถมันจะหน่วงหน่วงด้วยนะพี่ใส่น้ำมันเครื่องเยอะหน่วงด้วยพี่
ไม่ได้ หน่วงด้วยใช่ป่ะ จากแรงเป็นหน่วงนะครับมอเตอร์ไซค์ไม่เหมือนรถยนต์นะรถยนต์ลิตรนึงมันก็ยังไม่เยอะ
ใช่ครับ
นะฮะเฟิร์สใช้ทุกวันป่ะ
ใช้ทุกวันครับ
เฟิร์สวิ่งไปทำอะไรบ้าง
ก็ปกติวิ่งไรเดอร์ครับเป็น Grab ใช่
เอาเหรอ เฮ้ยอย่างนี้เฟี้ยวอย่างนี้เฟี้ยว
วันหนึ่งก็เป็นร้อยร้อยโลเหมือนกัน
เอาล่ะแล้วรู้ feeling รถใช่ไหมตอนนี้ว่ามันเป็นไง
รู้ครับ
เดี๋ยวเปลี่ยนแล้วลองให้พี่หน่อย
ได้พี่
ใช้ผู้ใช้จริงนะแต่รถทำที่นี่นะฮะทำที่93นะฮะที่ผมอยากจะให้ทดลองใช้กับเนี่ยคนที่เขาใช้งานจริงๆเพื่อที่จะ ได้พูดได้ตรงๆเลยว่า รถอันนี้เขาวิ่งทุกวันเขารู้ feel
ใช่จับทุกวันเพราะว่ารถแข่งมันนานๆแข่งขับทีใช่แล้วก็ขับไม่ได้นานด้วยไงนี่ขับทุกวัน
แต่รถแข่งอ่ะ มันไม่รู้หรอก ใช่
อันนั้นขับแค่ run สอง run
ทุกแบรนด์ในโลกนี้ดีหมดครับอยู่ที่คุณเลือกใช้ฮะผมก็ไม่ได้บอกว่า LayR จะต้องเป็นโอ้ที่สุดไม่ใช่มันอยู่ที่คุณเลือกใช้และอยู่ที่คุณใช้งานมันจริงๆ
ครับ
เชื่อช่างเถอะครับ นะฮะอย่าไปเชื่อความเข้าใจตัวเองแบบผิดๆนะบางครั้งอ่ะ
ใช่ ถูกถูกพี่น้ำมันเครื่องบางยี่ห้อแพงก็ไม่ดีก็มี
มันแล้วแต่อย่างที่บอกมันอยู่ที่การใช้งาน
ใช่แต่ ใช่ครับ
นะฮะทุกอย่างมีจุดเด่นของแต่ละยี่ห้อเพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการเลือกใช้ปรึกษาช่าง
ครับผม ครับผม
นะครับผมเอาละเฟิร์ส เดี๋ยว test ให้พี่หน่อย นะฮะตอนออกไปกูคงไม่ได้ขับตามอะไรหรอกนะเพราะว่า มันไปไม่ได้ถนนมันไอ้นี่
รถเยอะเนี่ย
อันนี้ใช้ชีวิตจริงเลยนะเขาบอกว่าเขาเป็นไรเดอร์อยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวช่วยบอกความรู้สึกกับพี่หน่อยว่าเป็นยังไงอ่ะ
เดี๋ยวดราม่า
ใส่หมวกก่อนใส่หมวกก่อนโอ้
พวกอยู่ไหนวะ
ไรเดอร์กูรีบจัดเลยใส่หมวกก่อนใส่หมวกก่อนเมื่อกี้แม่งจะออกตัวไฟแดงอยู่เลยยี่หายไอ้เหี้ยเดี๋ยวบอกเอ้าไม่ใส่หมวกเดี๋ยวดราม่ากันอีกใส่หมวกถูกต้องอ่ะโอเค นะฮะ จัดไปจัดไปโอ้โห ได้ดิ จัดไป เหมือนกำลังมีคนสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วจะรีบแดกอะไรประมาณนี้ นี่โอ้โหเมื่อกี้นะถ้าไม่ทันนี่ไฟเขียวนี่เรียบร้อยเลยนะเปิดตัวเรียบร้อยเลย นี่ฮะนี่คนใช้งานจริงนะฮะ แต่จริงๆนะ Aerox ก็ดีนะพูดถึงดีตรงที่ว่ามีหม้อน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาวิ่งไกลวิ่งใช้งานทุกๆวันก็เหมาะครับ
ใช่ครับ รถเป็น feeling ดีมากเลยเวลาขับอ่ะดีมาก
อย่าง
เนี่ยเดิมๆมัน
นี่ เฮ้ยแม่งเร็วนี่หว่า
ได้อยู่
เฮ้ยแม่งเร็ววะเนี่ย
<laughs>
กูนึกว่าขี่ X-Max นี่เดิมๆเป็นแบบนี้ นี่ก็มีอาจจะเปลี่ยนโช้คหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
นี่โช้คเดิมเลยพี่ทับแท้งมาจากโรงงานเลย
สวยป่ะ เอาล่ะเดี๋ยวสว่างนี้ก็รอ อย่าบอกนะมาแล้วมันเร็วเร็วจังวะ
น่าจะไปยูเทิร์นไกลมั้งเซ็ตยาวๆ
ยูเทิร์นเอาให้รู้เอาให้รู้ทรงไล่ข้างมันขึ้นจากเดิมเยอะไหม
ขึ้นจากเดิมเยอะไหมท้ายๆแต่ว่ารถเดิมมันจะวิ่งได้ประมาณ122อะไรเงี้ยผมว่าอยู่ประมาณ130แต่ว่า
130
จาก0 ถึง130ก็คือไวกว่าเดิมเยอะใช่
ใช่ ก็คือรอบมันเร็วขึ้น
ใช่ครับ
ไล่ข้างเริ่มกี่บาท
ชามชุดละ1,900ชุดหนึ่ง
ชามอย่างเดียวเลยใช่ไหมต้องไล่เม็ดด้วยไหมหรือรวมมาอยู่แล้ว
ใช่ เม็ดพร้อมเลยพี่ ลมอยู่แล้ว
ก็คือไม่มีพวกลิ้นพวกอะไรไปแค่
ชาม1,900
อ๋อแล้วมันมีพวกเหมือน X-Max มาไล่ข้าง Open อะไรอย่างเงี้ย
มีครับก็มีชามเฟืองท่อลิ้นมีหมด
สำหรับ Aerox อะนะ อันนี้กี่บาท
ก็ถ้ามีเฟืองแล้วก็1,200ลิ้นก็1,600ก็เพิ่มทีละอย่างได้
เพิ่มไปทีละอย่างแต่ก็คือ0
ใช่
ถึง 100ว่าเร็วเหอะ
ใช่
นะฮะขี่มันก็แต่เมื่อกี้เร็วนะเมื่อกี้เร็ว
ใช่ผมจะให้ลูกค้าเปลี่ยนทีละอย่างพี่คือว่าเปลี่ยนแล้วต้องเห็นผลที่มันดีกว่าเดิม
อืม
เสียตังค์รอบนึงก็มันต้องดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นถ้าเราทำตุ้มเดียวไปเลยอย่างเงี้ยมันดีขึ้นเขาจะไม่รู้ว่ามันดีจากตัวไหน ทำทีละอย่างก็ได้
เว้ยเฮ้ยดีนะไม่ใช่ว่าใส่เอ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ถ่ายฝั่งนู้นนั่นกำลังยูเทิร์น ส่งเตี๋ยวแล้วส่งเตี๋ยวเรียบร้อยแล้ว รอบไกลกันนะเนี่ย โอ้ยเชียรถแม่งแรงอะเนี่ย มันเปิดแม่งแม็กเลยเนี่ย
รอบขาด
นี่เข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามานี่เลยครับเข้ามานี่ละ เข้ามานี่เลย เดี๋ยวเปิดหมวกใช่เฟิร์สคนเดิมป่ะ เดี๋ยวหาไปสับตัวมานะ นี่ วิ่งไปกี่แค่ไหนเมื่อกี้
เลยโชคชัย4ไปนิดนึงครับพี่
ประมาณ
ไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ จากไม่โชคชัยสี่ไปไกลเลยเนี่ย
ครับ
ไปกลับรถตรงที่มันเลยโชคชัยสี่ไปอ่ะมันจะมีทางกลับรถมันจะไกลอยู่ประมาณเกือบ2 โล
อ่ะเราอยากรู้หลังจากเปลี่ยนถ่ายตอนแรกไปแล้วอารมณ์เป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกว่าแบบมัน ปกติอะถ้าเกิดเราเติมน้ำมันเครื่องถึงเกณฑ์มันอะพี่ถ้าเป็นน้ำมันแบบกึ่งสังเคราะห์ไม่ใช่สังเคราะห์ร้อยนะ
ครับ
มันจะเป็น feel แบบว่ามันจะมีอาการหน่วงๆช่วงท้าย
หน่วงช่วงท้าย
ใช่แต่อันเนี้ยเราเติมตามเกณฑ์เนี่ยรู้สึกว่ามันลื่นขึ้นรอบมันเพิ่มขึ้นมาด้วยเพราะมันไม่หน่วง
ช่วยส่องที่สายตาเขาหน่อย ว่าตามันโกหกไหม
ของแท้
แหมก็เอาใกล้เกินนะฮะ แล้วรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าเหมือนมันลื่นขึ้นจริงๆอ่ะอยากจะให้ใช้ไปเรื่อยๆแล้วอยากจะเอาเดี๋ยวเอาผลอัปเดตนะ
ครับ
มาโพสต์ให้ดูอีกทีนึงว่าถ่ายมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ
นะครับอย่างไลฟ์เนี่ยมันทำได้แค่นี้จริงๆนะฮะเราก็อยากจะทำให้ได้มากกว่านี้แต่อย่างที่บอกครับทุกอย่างแล้วมันอยู่ที่คุณเลือกใช้แต่รับประกันได้ว่าสินค้าเราไม่มีปัญหาแน่นอนว่ารับประกันคืนเงินเต็มเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นเกิดจากน้ำมันเครื่องของ
ครับ
LayR ผมรับผิดชอบให้รถคุณผมรับผิดชอบให้ทุกอย่างนะฮะนี่คือสิ่งที่เราต้องมีนะครับผมเอาล่ะขอบคุณมากเลยแล้วเดี๋ยว ฝากใช้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันแล้วเอาไปโพสต์ในหน้าเฟซต่อว่าหลังจากที่ใช้ไปแล้วสัก 5,000 โลถ่ายมาแล้วเป็นยังไง
ได้ครับพี่
นะฮะแต่เบื้องต้นก็คือโอเค
โอเค
นี่ชอบไหมถามจริง
ชอบ
เดี๋ยวรอดูนะฮะว่าใช้ไปแล้วมันจะหนืดมันจะอะไรไหม นะครับผมเอาละครับอ้าวมาเดี๋ยวเข้ามาตรงนี้นิดนึงเรามาฝากกันถึงร้าน93
ได้ครับ
Racing กันหน่อยถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านฮะ สนใจนะครับของอยู่ไหนเมื่อกี้ เพื่อนๆทางบ้านสนใจนะครับอยากจะมาใช้บริการเอาทำ Aerox ก่อนกับรถออโต้
ครับผม
มาได้ยังไงฮะ
อยู่ปากซอยลาดพร้าว64ครับพี่อยู่ข้างๆสวนฮอนด้าเลย
ก็ข้ามศูนย์ฮอนด้าเลย
ใช่
มาได้มันง่ายมันอยู่ติดถนนแต่ถ้ามารถยนต์ยากนิดนึง
ใช่ครับอยู่ตรงแยกไฟแดง ครับ
ต้องโทรกันมาบอกที่ร้านก่อนเผื่อจะต้องมาขยับ
จอด
จอดข้างในตรงนี้นิดนึง
ครับผม
นะแต่ถ้ามาตอนคืนผมว่าง่ายเพราะว่ารถมันจะโล่งละ
ง่าย รถน้อยด้วย
ส่วนใหญ่มอเตอร์ไซค์ทำกลางคืน
ครับผม
นะครับตรงนี้และที่สำคัญครับถ้าสนใจนะฮะ LayR M มาได้เลยฮะนี่ฮะตัว Fully Synthetic ครับ 5,000 โลฮะรับประกันได้นะครับแต่ตัว Premium Grade นะฮะ นี่ ตัวนี้ครับ 3,000 โลครับรับประกันทั้ง2ตัวรับเพราะว่าอะไรรู้ไหมตัวรถดีเซลและเบนซินที่ประสบความสำเร็จนะตอนนี้การันตีคุณภาพสินค้าแน่นอน
ครับ ครับผม
เราไม่ลดคุณภาพสินค้าและที่สำคัญ กลิ่นหอม หอมแน่นอนฮะ ได้กลิ่นแล้วดมได้เลยฮะฟุ้งฮะ กับ LayR M ทั้งสองตัวด้วยครับอันนี้ LayR M อันนี้ LayR AT นะฮะฝากด้วยแต่จริงๆมันมีตัวเจ๋งอีกตัวหนึ่งสำหรับ
ดมแล้วดมแล้ว
ใส่ผ้าดมป่ะหอมป่ะ
ดมดมดม
นี่ฮะกลิ่นหอมแน่นอนครับ <laughs> ดมแอบดมแอบดมดมจริงดมจริงหอมป่ะ
ดม
นี่ของจริงฮะถ้าไม่หอมเก๋นะฮะสำหรับ LayR ครับแล้วก็ฝากผลงานกับนี่ด้วยฮะ93 Racing ขอเบอร์โทรหน่อย
ครับเป็น095ครับ527 8392
โทรมาได้เลย
โทรได้เลยครับ
นะฮะแต่อย่างที่บอกร้านเปิดตอนเย็น
ครับผมเปิดตอนกลางคืน
นะครับวันนี้ กรณีพิเศษ
ครับผม
นะฮะมา test กันฝากผลงานเขาด้วยแล้วก็มีหน้าเฟซไหม
มีครับ93 Racing ขึ้นเลย
ขึ้นเลยมีหน้าเฟซขึ้นไหมเดี๋ยวเราไปขึ้นหน้าเฟซให้ด้วย
เพจ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับพี่ขอบคุณครับ